นี่คือ map Brainrot Morph Tower ใน map นี้เนี่ยก็จะให้เรามาแปลงร่าง แล้วก็กลายร่างเป็นเบนลอตแต่ว่าเบนลอตใน map นี้มัน so จึ้งมากเลย เพราะว่ามันได้มีเบนลอตเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ด้วย อย่างเบนลอตตัวนี้ชื่อว่า Chicken Tera Cupid de Ila เออ ก็นั่นแหละ มันก็จะเป็นเบนลอตที่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะผ่านวันวาเลนไทน์มาแล้ว 1 วัน แต่ก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนี่เลย ก็เลยได้มีเบนลอตเกี่ยวกับวันแห่งความรักออกมา แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเบนลอตตัวอื่นด้วยที่เราคุ้นเคยกันอย่างดี ถ้าเกิดเราอยากได้เบนลอตตัวนี้คิวปิดเนี่ยต้องจ่าย 599 โลโอ้โหแล้วเรา ก็นึกว่าฟรี
Love, love, love.
เบนลอตที่เป็นตัวลิงผู้หญิงนี้ชื่อว่า Love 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 เหมือนกับว่าตัวนี้แจกฟรีนะ แต่ว่าต้องรอเวลา นี่ต้องรอเวลาให้แบบว่านับถอยหลังหมดก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวฟรีนะทุกคน ถ้าเกิดเราอยากได้เบนลอตตัวดีๆ แล้วก็เป็นตัวฟรีเนี่ย ก็แค่ทำการกระโดดหาทุกคน นี่เลย อย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเบนลอตที่ให้เราเนี่ยทำการกระโดดไปหา อย่างตรงนี้เบนลอตคืออะไรว้าว นี่มันคือเบนลอตซานตาคลอสอ่ะนี่ เหมือนกับว่าเราสามารถรับสิทธิ์ได้อีก 3 นาทีนะ เหมือนกับว่าเราต้องรอเวลาทุกคนอะไรไอ้ตัวนี้คืออะไร ไอ้ตัวนี้คืออะไรฮะ จะมาแกล้งฉันเหรอ จะมาแกล้งฉันเหรอ นี่ <laughs> เออ อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้เบนลอตมือตบแรงกว่า แต่คราวนี้จะมาทำการรีวิวเบนลอตวันแห่งความรักให้กับทุกคนได้ดูกัน ขอเป็นเบนลอตตัวนี้เลยละกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น Pay to Win แต่ว่าก็เป็นการรีวิวให้กับทุกคนได้ดูละกัน ว่าเบนลอตคิวปิดตัวนี้มันมีความสามารถอะไร โอเค เรียบร้อยทุกคน
Chicleteira Cupideira.
อุ้ยเหาะได้ด้วยนะ เหาะได้ด้วย แล้วคราวนี้เราสามารถกดใช้ความสามารถของมันได้ นี่เลยทำไงอ่ะ อุ้ย อ๋อ เหมือนกับว่าเป็นการยิงคิวปิดไปที่ผู้เล่นเอาลองดูนะ นี่เห็นไหมยิงคิวปิดหรือว่าลูกศรแห่งความรักไปที่ผู้เล่น เออเนี่ยนี่คือความสามารถของเบนลอตตัวนี้นะ อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งนี่เห็นไหมนี่เลย แล้วก็จะเห็นว่าตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะเลือดลดเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราทำการยิงซ้ำๆนะ อีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหมเฮ้ย <laughs> เหมือนกับว่าคนนี้พยายามที่แบบจะใช้มือตบตบเราอะ ถ้าแบบนี้เราก็ไม่ต้องกระโดดเลยดิใช่ไหมเราก็ไม่ต้องกระโดด <laughs> เราไม่ต้องกระโดดเลยทุกคน เราคือแบบว่าเราลอยขึ้นไปได้เลยอ่ะเออนะ นี่สามารถแบบลอยขึ้นไปตรงเส้นชัยได้เลย แบบนี้คือแบบว่ามันก็จะเลิศเกินนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลอยขึ้นไปตรงเส้นชัยเลยเลยกันนะ บอกเลยว่า pay to win pay to win ของแท้ แล้วก็มาทำการกดรับสิทธิ์ได้ นี่เราก็จะชนะ1ครั้ง โอ้โห บอกเลยว่าเบนลอตตัวนี้นะลอยขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตว่ามีเบนลอตฮอตแมนด้วย นี่มันเบนลอตฮอตแมนที่เป็นตัวละครในตำนานของ Roblox นี่ โอ้โห แต่รู้สึกว่าเราต้องรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เราเนี่ยถึงจะได้หุยบอกเลยว่าเบนลอตตัวนี้มันเท่จริงเลยทุกคนอุ้ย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 อะไรอะ โอ้ เหมือนกับว่าเบนลอตตัวนี้ใช้ความ เป็นความสามารถที่แบบว่านี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แกล้งเราตัวนี้แกล้งเรา เออเป็นไงโดนเข้าไปนี่โดนสอนปักเข้าไปอู้ อ๋อมีการเอาคืนมีการเอาคืน <laughs> หมุนเป็นลูกข่างเลยนะไม่แบบว่าเลือดลดด้วยนะจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันมีสึนามิด้วยนะมีเหมือนกับว่าเป็นเกมสึนามิทุกคนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราลอยไปได้นี่ เราลอยไปได้เอ้ยได้ปะเราก็เหาะไปดูเลยสิว่าตรงปลายทางนั้นมันมีอะไรเหมือนกับว่าเราไม่สามารถทะลุตรงด้านบนได้นะเหมือนกับว่าตรงปลายทางนั้นน่ะเป็นบอลลอดวันแห่งความรักที่เป็นดอกกุหลาบแล้วก็หมีแต่คราวนี้เนี่ยโหเหมือนกับว่าตัวนี้มันกันไม่ให้เราไปเลยทุกคนคือเราเอ้า <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ไม่ง่ายเลยเอาไม่เป็นไรเราสามารถรับเบลลอดตัวนี้ได้ยัง
Love, love, love.
เอ้ยได้แล้ว <laughs> ได้แล้วทุกคนนะนี่ไงเพราะว่าเราเล่นครบเวลาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถคืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นเบลลอด ลิงผู้หญิงนะคือยังไงอะ อ๋อ เหมือนกับว่าเบลลอดผู้หญิงตัวนี้จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยตกหลุมรักเรา เดี๋ยวลองเลือกมาอีกสักคนหนึ่งนะยังไงนี่ไงเห็นไหมนี่เวลาเดินไปไหนเนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็จะเดินตามเราเลยเห็นไหมเหมือนกับว่าผู้เล่นเนี่ยถูกบังคับให้เดินตามเรา นี่นะตกหลุมรักเราเหรอนี่โอ้โหแต่ว่าความสามารถของเบลลอดตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับคนที่แปลงร่างเป็นเบลลอดนะเห็นไหมเนี่ยไม่สามารถใช้กับคนที่แปลงร่างเป็นเบลลอดได้ใช้ได้แค่กับคนที่แบบว่ายังไม่แปลงร่างนะนี่อย่างนี้ <laughs> เห็นไหมเราเดินไปไหนเนี่ยนี่เบคอนก็เดินตามมาเลยเหมือนกับว่าตกหลุมรักเราเห็นไหมกระโดดตามเรามาด้วยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่านะนี่คิวปิด
Cicleteira Cupideira.
เปลี่ยนเป็นคิวปิดดีกว่าถ้าเกิดเป็นคิวปิดเนี่ยสามารถ ก็นี่ไงถ้าเกิดเป็นคิวปิดเนี่ยสามารถแกล้งคนที่เป็นเบลลอดด้วยกันได้นะเหมือนกับว่าตรงนี้มีความลับอะไรปะอุ้ยนี่ไงมันให้เรากระโดดลงมาแล้วคราวนี้ก็ไปไหนอะอ๋อด้านหน้านั้นมีเบลลอดอีกตัวหนึ่งคือเบลลอดที่เรียกว่าอุ้ย <laughs> เบลลอดที่เรียกว่าอะไรนะ Six Seven นี่ไง Six Seven ได้ยังเนี่ยกดรับได้ยังมาดูกันทุกคนปึ๊บ ฮะ คุณจะรับได้อีก2นาทีอะโถ มาดูซิว่า Six Seven นี้ยังไงนะลองแปลงร่างเป็น Six Seven ดูทุกคน
6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7.
ว้าว ความสามารถคืออะไรอะฮะ เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าไม่มีความสามารถเหรอเพราะว่าตรงด้านล่างนี้เนี่ยมันไม่มีให้เราแบบกดความสามารถของ Six Seven น่ะโอ้โหแค่แปลงร่างเฉยๆเหรอเอาวีดี Six Seven เราอุตส่าห์รอนะนี่คือยังไงไม่มีเหรอออกด้านไหนนี่ไงเอ้ย Six Seven ไม่มีความสามารถขอไปดู Headless Horseman ก่อนว่าเหลือกี่นาทีตอนนี้เหลือ8นาที ในระหว่างที่รอ Headless Horseman เนี่ยก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้กันนั่นคือตัว ลาโรแมนติกแกรนเดนี่เลยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็นั่นนะ
Unito, unito, unito.
Pay to win อีกแล้ว
La Romantic Grande.
เห็นไหมลาโรแมนติกแกรนเดมาดูความสามารถอุ๊ยโดนใครยิงมาดูความสามารถของมันกันนะทุกคนนะตัวนี้คือบินไม่ได้นะเป็นยังไงมาเลยอู้ โอ้อุ้ยเล็งไปที่ใจเล็งไปที่ใจอู้ damage -20นะเป็นการแบบว่าลบเลือด20ก็ถือว่า damage ก็โอเคอยู่นะ เออได้อยู่ได้อยู่นี่-20แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคิวปิด damage ลบเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ
Chicleteira Cupideira.
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าถ้าเกิดเป็นคิวปิดนี่คือ damage ลบเท่าไหร่มาลองดูซิว่า damage ลบเท่าไหร่อู้เต็มเต็ม-30โอเคแสดงว่าคิวปิด damage แรงกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยลองฝ่าสึนามิแปลนี่ดีกว่าแปลตัวฟรีดีกว่าซึ่งเป็นตัวฟรีที่เป็นตัวตึงนะถ้าเกิดเราอยู่ในเซิร์ฟนานๆเนี่ยเราก็จะได้นี่เลยเป็น God Coin ทุกคนนะโอ้โห นี่เลยโอ้ไวแค่ไหนเนี่ยว้ายไวมากว้ายเดี๋ยวนะไวจัด อุ้ยโอ้ไวมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะรอแป๊บนึง โอ้เดี๋ยวนะมันก็มาถี่เหลือเกินในคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาเวนลอดกันทุกคนถ้าเกิดคลื่นจะเยอะขนาดนี้แล้วก็มันจะเยอะเกินไปป้า เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโอเคหูไวมากบอกเลยว่าไวมากแต่ว่าคลื่นก็มาเยอะไง ทันไหมทันไหมรอบนี้ทันไหมรอบนี้รอบนี้โอ้ my god อุ้ย เฮ้ยว้า <laughs> ในที่สุดเราก็มาได้แล้วทุกคนในที่สุดเราก็มาได้แล้วเย่เย่เย่อย่าแกล้งอ่ะนะเพื่อนเพื่อนอ้าวมีแกล้งด้วยเพื่อนมีแกล้งด้วยอ่ะทำไมเพื่อนเป็นคนแบบนี้อ่ะเอามือตบไปนี่มาแกล้งเหรอเห็นนะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยจะมายิงแบบ <laughs> กว่าเราจะกดได้เนี่ยนานมากเลยอ่ะคือแบบอย่างนานนะทุกคนมาดูความสามารถกันนะของตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวนะปกติตัวนี้เนี่ยมันเสีย Robux ไม่ใช่หรอใช่มันคือตัวเบลลอดมันวาเลนไทน์ที่มาใหม่นี่ว่าเอ๊ะแต่อีกประมาณ1 นาที <laughs> เราถึงจะกดรับได้โอ้โห แล้วตอนนี้เราก็รับได้แล้วทุกคนนี่ไงครบเวลาแล้วมาลุ้นกันว่าความสามารถของตัวนี้มันคืออะไร
Rosetti Tualetti.
มันชื่อว่าโลเซติทูเลเตตินะก็เหมือนกับว่าเป็นเบลลอดส้วมแต่ว่าเป็นเบลลอดส้วมวันวาเลนไทน์ความสามารถคืออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะสามารถวางจุดอะไรได้ไม่รู้อะ อ๋อ ว้าวอุ้ยเอ้ยแต่ว่าเพื่อนเข้ามาแล้วเราไม่แกล้งเพื่อนหรอกนะเพื่อนเราไม่แกล้งเพื่อนหรอกโอ้โหไม่ต้องมาทำอะไรเราเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนจะบอกว่า มัน random นะเนี่ยเออเนี่ยมัน random กลายเป็นตัวคิปปิดเฉยเลยเออตัวนี้กลายเป็นว่าตัวคิปปิดฟรีแสดงว่ามันไม่ได้ถาวรนะเนี่ยความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือนี่เลยเอ้ย <laughs> เอาเฮ้ยไม่ร่วง <laughs> ขอกลายร่างเป็นคิวปิดก่อนโอเคมากลายร่างเป็นคิวปิด
Chicleteira Cupideira.
เอาไปเลยสอนรักปักใจ เราก็บอกอยู่ว่าเรานั้นไม่แกล้งเธอแล้วทำไมเธอถึงมาแกล้งเราเอาไปเลยฮะเราบอกแล้วใช่ไหมจะบอกกับเพื่อนคนนี้ยังไงก็ต้องรอเวลาแหละ <laughs> <laughs> เราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราไม่แกล้งเธอหรอก แต่ว่าเธอก็มาแกล้งเรา ปึ๊บ อีกแค่หยดเดียว เราให้โอกาสเธอนะเราให้โอกาส <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ย อ้าว เราไม่ได้ทำอะไรนะ เธอไปเอง <laughs> Headless Horseman หายไปแล้ว โอ้โห ไอ้ตรงนี้ จะบอกว่าไอ้ตรงนี้มันก็ random เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเรามารับไม่ทันเวลาเนี่ย หายไปเลยทุกคน โอ้โห อดแปลงร่างเป็น Headless Horseman เลย ก็เลยไม่รู้เลยว่าความสามารถคืออะไร และแบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สนุกดี จะบอกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเสีย Robux ซื้อก็ได้นะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวดีๆแบบนี้เนี่ย แนะนำว่าให้ทำการเล่นสึนามิตรงนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวเบรนรอตวันแห่งความรักมาใช้ฟรีๆนั่นเอง ไม่จำเป็นที่ต้องจ่าย Robux ก็ได้นะ บอกเลยว่าฟินมาก เพราะว่าแต่ละตัวนี่คือเป็นความสามารถเกี่ยวกับความรักทั้งหมดเลย <laughs> นี่อย่างตัวนี้นะทุกคนนะ นี่ตัวนี้
Love, love, love.
เนี่ยเห็นไหมตัว love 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 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่าทำให้ผู้คนตกหลุมรักนั่นเอง
Until then, nope, a nope, a nope,
เห็น ไหมนี่อย่างนาย คนนี้เนี่ยก็มาตกหลุมรัก เราโอ้
a nope, definitely nope,
รักเรา ใช่ไหมล่ะเห็นไหม
a nope,
ตามเราไม่หยุดเลยน่ะ
nope, a nope.
นายรักเราใช่ไหม
Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen.